รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ บริษัท แม็กซ์ อินเตอร์เน็ตเวิร์ก จำกัด โมโมโกะ แบ็คแอนด์ชูสปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์
ที่จะมาร่วมถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ของเราในแต่ละสัปดาห์ค่ะ
สัปดาห์นี้พบกับดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
และดิฉันดรสุธีราศรีเวชโชติค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดิฉันขอนำพาท่านผู้ชมและคุณกบนะคะ
ค่ะ
ไปพบกับผู้บริหารคนไทยค่ะต้องเรียกว่าฝีมือฉกาจเลยค่ะ
อืม
ที่อยู่ในวงการประกันชีวิตมามากกว่า สามสิบเจ็ด ปีค่ะคุณกบ
โอ้โห ยาวนานมากๆค่ะ
ถูกต้องที่สำคัญค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นอัศวินมือทองค่ะ เพราะไม่ว่าจะไปอยู่ที่บริษัทไหนนะคะทำรายได้และชื่อเสียงให้กับบริษัทนั้นเลยค่ะคุณกบ
แหมอยากรู้แล้วนะคะว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับ Biz Society นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Business Owner TV กันได้ใหม่ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
Biz Society วันนี้ไฟฟ้าจะพาทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองในงาน The Star Party เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินักธุรกิจอัยยาลาที่ประสบความสำเร็จ บรรยากาศภายในงานจะหรูหราเพียงใดนะคะ เดี๋ยวตามไฟฟ้าไปพร้อมกันเลยค่ะ
งาน The Star Party ของอัยยาลาในค่ำคืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนแห่งดวงดาวนะครับเป็นเวทีแห่งความสำเร็จของนักธุรกิจอัยยาลาพลาเน็ตนะครับตั้งแต่ระดับ Platinum Star ขึ้นไปนะครับนักธุรกิจทุกคนที่นี่นะครับได้เพียรสร้างพยายามนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จบริษัทก็อยากจะมอบเวทีอันทรงเกียรตินี้ให้นะครับงั้นคืนนี้เป็นค่ำคืนของเขาครับขอบคุณนะครับ
ดรหมีช่วยคุณพ่อของน้องเกลหายไวๆนะคะ
ทุกคนหวังที่จะให้คนที่รักหายป่วย แต่อาจถูกจำกัดด้วยค่ารักษาที่นับวันยิ่งสูงขึ้นตามเทคโนโลยี
ใหม่ เอ ไอ เอ เอช เอ็น เอส Plus Go ประกันสุขภาพที่เหมาจ่ายค่ารักษาตามจริง สูงสุดถึง ห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ
มิติใหม่ของประกันสุขภาพ เอ ไอ เอ เอช แอนด์ เอส Plus Gold ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เอ ไอ เอ เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย ที คิว เอ็ม insurance Broker
ผมมีคำกล่าวที่บอกลูกน้องเสมอว่ามืออาชีพเนี่ยตายเพราะมือสมัครเล่นหัวหน้าที่เป็นมือสมัครเล่นเขาสามารถทำให้มืออาชีพเป็นมือสมัครเล่นได้แต่เพราะผมเป็นมืออาชีพผมทำให้มือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพได้
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันและดรนุกอยู่กับ Biz Idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณสมโพชน์ เกียรติไกรวัล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโตเกียวมารีน ประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน นั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกบสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสมโพชน์นะคะ
นุกครับ
คือทราบมาว่าคุณสมโพชน์เนี่ยคลุกคลีอยู่ในวงการประกันชีวิตมานานถึง
ค่ะ
สามสิบเจ็ดปี
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารของโตเกียวมารีนเนี่ยนะคะ เป็นยังไงบ้างผ่านอะไรมาบ้างค่ะ
ต้องถามว่ารายการพอไหมฮะเวลา
โอ้
อ๋อ
เอาแบบคร่าวๆย่อๆนิดนึง
<chuckles>
ครับจริงๆผมว่าการที่ผมอยู่ในวงการประกันชีวิตมา
ค่ะ
ค่ะ
ยาวนานถึงสามสิบเจ็ดปีนี่นะครับมันมันมันเป็นอะไรที่ไม่คิดว่ามันยาวนานขนาดนี้เราผ่านยุคของวงการประกันชีวิตก็แล้วกันเพราะมีคน
ค่ะ
อืม
ถือกรมธรรม์อยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เอง
ใช่
นะครับ
คือแต่ก่อนนี้น้อยมาก
กำลังจะถามเลยอืม
น้อยมากแล้วผมเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะครับแล้วก็มาขายประกันเป็นงานอดิเรก
ค่ะ
sideline สักวันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับในบริษัทซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับเอ
ค่ะ
เอ แต่ถามว่าเราอยู่ที่นั่นเนี่ยในฐานะตัวแทนเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นตัวแทน
ค่ะ อืม
ออกขายประกันในวันหยุดที่เรามีเวลาไปหาลูกค้าไปพูดถึงเรื่องการประกันชีวิตว่ามันดียังไงเพราะในอดีตโอเคเรื่องประกันชีวิตเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่มาก
ค่ะ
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 แล้วสังคมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยให้การยอมรับ
ไม่ค่ะ
นะครับญาติพี่น้องเองก็ยังไม่ค่อยให้การยอมรับเลยแต่ด้วย
ค่ะ
อืม
ความที่ผมมองไปถึงอนาคตว่าเออมันมีความจำเป็นว่าถ้าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยเสียชีวิตอย่างฉับพลันเนี่ยปัญหาของครอบครัวนั้นๆเนี่ยใครจะรับผิดชอบพอเราทำจากการเป็นตัวแทนก็เป็นตัวแทนที่
ค่ะ
top agent นะฮะ Agent of the Year ในบริษัทดังกล่าวนะครับแล้วก็จนกระทั่งผ่านไปสิบปีก็มีโอกาสที่จะถูก
ค่ะ อืม
recruit ไปร่วมงานในอีกบริษัทหนึ่งซึ่งขณะนั้นเนี่ยธุรกิจประกันชีวิตมีบริษัทประกันอยู่สิบสองบริษัทเราอยู่ในบริษัทอันดับหนึ่งตอนนั้น
ค่ะ
อืม
ถูกบริษัทอันดับสิบสองมา
อืม
recruit นะครับโอ้โหหนังคนละม้วนเลย
โอ้โฮ คิดหนักไหมคะตอนนั้น
นะฮะ คิดหนักเลยครับ
<chuckles>
ค่ะ
พรรคพวกเพื่อนฝูงบอกว่าหรือคิดยังไง
ค่ะ
อยู่ๆขายของในห้างแล้วไปขายแผงลอย
อืมใช่
อ่า ไม่เป็นไรถ้ามีฝีมือเดี๋ยวจะเอาของแผงลอยขึ้นห้างแล้วกัน
อื
โอ้
ม
ได้รับการมอบหมายจากผู้ใหญ่แล้วก็เราก็ไปขยายงานในบริษัทประกันชีวิตศรีอยุธยาซึ่งตอนนั้นยังเป็นประกันชีวิตศรีอยุธยาอยู่ให้เป็นผู้อำนวยการในอีสานแต่ว่าไม่มีคนให้ผมผมต้องไปหาเองนะครับ
อืม โอ้โฮ เริ่มจากศูนย์
ดังนั้นเราก็ต้องไปเซตใหม่ zero ที่อีสานเลยแล้วก็บริษัทก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสมาบริหารอยู่ภายในกรุงเทพแล้วก็ดูแลสาขาทั่วประเทศมียอดขายในส่วนที่เรารับผิดชอบก็ถือว่าสูงสุดแล้วล่ะนะครับจนกระทั่งรัฐบาลเปิดใบอนุญาตประกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตขึ้นมาใหม่ในช่วงปี
ค่ะ
สี่สิบ นะครับมีการ
ค่ะ
recruit นะทีมงานขายซึ่งผมก็ถูก
ค่ะ
recruit วันนั้นก็ไปให้สัมภาษณ์กับบริษัทเอ็ดนานะ
ค่ะ
ค่ะ
โอสถสภาประกันชีวิตซึ่งได้ license เช่นเดียวกันนะครับประสบการณ์ที่ได้รับเนี่ยจากจากตอนที่อยู่ที่บริษัทเก่าเนี่ยเพราะเป็นบริษัทไทยและมีต่างชาติคือ
อืม
ซี เอ็ม จี เนี่ยมาร่วมทุน
มาค่ะ
นะแล้วผมเองก็ถูกมองว่าเรามีข้อจำกัดในการทำงานนะทำให้เรารู้สึกว่าถูกเหมือนแป๊กแป๊กอะนิดหน่อยก็เรื่องอะไรเรื่องภาษา
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าโอเคผมผมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะครับเราเราเองเราอาจจะไม่ถนัดกับการพูดภาษาอังกฤษตอนนั้นนะเราเป็นคนรุ่นในอดีตซึ่งเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเป็นพื้นแล้วเราก็ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้แล้วเราจะไปรู้ได้ไงผู้ร่วมทุนมาเป็นฝรั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ปัญหาในเรื่องของภาษาค่ะ นั่นน่ะสิอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
นะ
อืม
อุปสรรคอย่างหนึ่ง
เขาก็มองว่าเราเนี่ยมีปัญหา communication กับเขา
อืม
ค่ะ
ทำให้มันอาจจะไม่สะดวกในการทำงานก็เลยไม่ไม่สามารถที่จะโปรโมทอะไรเรานะครับพอเจอบริษัทใหม่มา
อืม
recruit นะครับเราเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
candidate ที่เขาคัดเลือกไปสัมภาษณ์ผมจำได้โรงแรมเอราวัณนะไปเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ ไปเป็นเนี่ย head ของเอเจน
อืม
ค่ะ
ซี่
ค่ะ
ในบริษัทระดับโลกที่อเมริกาเนี่ย ผมบอกว่า หนึ่ง ก่อนที่จะสัมภาษณ์ผมเนี่ยผมขอถามก่อนว่าผมไม่พูดภาษาอังกฤษเป็นอุปสรรคในความก้าวหน้าในการทำงานผมป่ะเขาบอกว่าก็ก็ต้องดูว่าถ้าคุณมีความสามารถเออเราเราก็สามารถตกลงดีลกันได้
อืม อืม
นะครับก็มารู้ตอนหลังอีกเหมือนกันนะครับเขาก็โทรไปหาเพื่อนเขาซึ่งต่อมาก็เป็น ซี อี โอ ที่บริษัทเนี่ยเหมือนกันอยู่ต่างประเทศเขาบอกเนี่ยตอนนี้สัมภาษณ์ไปห้าสิบคนแล้วเหลืออยู่สองคนคนหนึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
very well เลยนะ
เออ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย very poor เลย แต่ว่าไอ้หมอนี่มันเซลล์เก่งนะท่าทาง
<chuckles> เออ
เออ
เขาเลยถามว่าแล้วคุณจะหาคนมาทำอะไร
ค่ะ
อืม
เขาบอกหาคนมาทำเซลล์ว่าคุณก็เลือกคนทำเซลล์สิ
นั่นน่ะสิเขา
อืม
ถูกเลือก
ก็เลือก
ค่ะ
เขาเลยเลือก
เรา
อ
ผม
อ๋อ
ื ม
ไม่รู้ว่าโชคดีโชคร้ายก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมาปรับตัวในบริษัทนะครับเราเราเองเราต้องทำงานเวลาจะสื่อสารก็ต้องใช้ล่ามอะไรเงี้ยแต่เราเชื่อว่า
ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราอยู่กับคนไทยอ่ะ
ค่ะ
อืม
เราทำมาตลาดคนไทยฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าเราทำงานได้อีกสิบปีต่อมาแล้วเราก็ทำให้บริษัทจาก zero เนี่ยเติบโตสูงขึ้น
อืม
อา
ใช่ตอนนั้นดังมาก
นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับ
ค่ะค่ะ
จนกระทั่งเรามาเจอผู้บริหารคนสุดท้ายก็มีความคิดแบบฝรั่งนะครับบางครั้งก็มองว่าเราเราค่อนข้างที่เป็นคนตรงเวลาไม่
ค่ะ
ค่ะ
เห็นด้วยเราก็จะพูดตรงๆเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบอะแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่จะทำให้บริษัทเนี่ยยังสามารถเดินต่อไปบางครั้งนโยบายฝรั่งก็เป็นอะไรที่เหมือนเอาความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เมืองนอกแล้วคิดว่าเมืองไทยควรจะใช้ได้ขณะที่เรา
อืม
ค่ะ
อยู่เมืองไทยเราก็บอกว่ามันใช้ไม่ได้นะกับเมืองไทยนะเขาบางทีเขาก็ไม่ค่อยฟังอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ก็สุดท้ายแล้วเราก็เจออุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
จากที่เขามองว่าเฮ้ยเราเป็นปัญหาเขาเขาแป๊กงานเราเลย
อืม อ
อืม
เราก็เลยต้องต่อสู้กันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเราเองว่า
ืม
ค่ะ
ต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดว่าเฮ้ยเราถูกแป๊กงานเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องงานนะแต่เป็นปัญหาเรื่องที่เขาไม่เข้าใจวิธีการทำงานของเรา
ค่ะอืม
นะ แล้วเราก็ฟ้องก็ชนะคดีกันนะครับ
อืม
โตเกียวมารีก็มา
ค่ะ
recruit อีกนะครับ
อา
อืม
โอ้หลายอย่างจนกระทั่งเนี่ยอยู่กันมา ยู เอ สิบปีอยู่ประกันชีวิตสิบปีอยู่ สิบปี
อื้อฮือ
มาอยู่ที่นี่เนี่ยหกเจ็ดปี
นี่เชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับประกันชีวิตมากๆเลย
เขาเรียก ใช่ ถูกต้อง ใช่ทีนี้อยากจะทราบค่ะว่าเราทำมาหลายบทบาท
ค่ะ
ตั้งแต่ตัวแทน ผู้บริหารตัวแทน
ครับ
แล้วก็เป็นผู้บริหารสูงสุด มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ แต่ละอย่าง
เป็นตัวแทนเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดเรื่องไปขายอย่างเดียวพอบริหารการขายก็ recruit ตัวแทนนะสร้างทีมขายพอถึงวันที่เราต้องมานั่งบริหารข้างบนเนี่ยผมว่ามันเป็นความยากคนส่วนใหญ่เนี่ยในฐานะ
ค่ะ ค่ะ
ซี
ซี
โอ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
Chief Agency เนี่ยผมเชื่อผมเป็น Chief Agency ที่ยาวนานที่สุดในอุตสาหกรรมแล้ว
ใช่
นะครับเกือบ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมต้อง
อืม
balance ให้ได้
ค่ะ
balance ระหว่างบริษัท
อืม
กับ staff กับฝ่ายขาย
อืม
ค่ะ
นะครับเราทำงานเนี่ยเรามีปัญหาว่าบางครั้ง staff เองก็มีปัญหากับฝ่ายขาย
อืม
ทำให้การทำงานนั้นเนี่ยเหมือนกับลักษณะว่า
ดัง
staff มองฝ่ายขายเป็นคนอื่นทะเลาะกัน
ค่ะ
เราก็ต้องบอก staff เฮ้ย staff มองฝ่ายขายเป็นลูกค้านะก็ต้องบริการเขาให้ดีเราต้องพยายาม
อืม
balance ให้เกิดการทำงานแล้วมันจะได้สามารถทำงานเป็นทีมได้ผมพยายามเชื่อมทุกระบบให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะเมื่อไหร่ที่
ค่ะ ค่ะ
sales complain staff เขามาบอกผมผมก็ต้องมานั่งเคลียร์กับ
ค่ะ
staff ผมก็บอกปัญหามาเกิดขึ้นฉะนั้นในการบริหารจัดการเนี่ยบางครั้งผู้บริหารระดับสูงก็จะไม่ค่อยไปเคลียร์ปัญหาของของระดับข้าง
อืม ค่ะ ใช
ข้างล่างแต่เราก็จะไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรที่ทำให้บริษัทมันเดินไม่
่
smooth
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะไปการที่ผมประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะผมอยู่กับงาน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเราเป็นเจ้านายเนี่ยเราคุมฝ่ายขายเนี่ยฝ่ายขายต้องการอะไร
อืม
ต้องการหัวหน้าที่สามารถแนะนำเขาได้
ค่ะ
เราเป็นมืออาชีพครับฉะนั้นถ้าเขาอยู่กับเราเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาจะเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
ผมมีคำกล่าวที่บอกกับลูกน้องเสมอว่า บางครั้งเนี่ยมืออาชีพเนี่ยตายเพราะมือสมัครเล่น
อืม
อืม <chuckles>
พอได้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยหรือหัวหน้าที่เป็นมือสมัครเล่น
ค่ะ
ค่ะ
เขาสามารถทำให้มืออาชีพ เป็นมือสมัครเล่นได้
อืม
แต่พอผมเป็นมืออาชีพผมทำให้มือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพได้
ค่ะ
อา
อื ม
ฉะนั้นเรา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 ต้องให้เขาเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
คนบางคนโชคดีได้มา
ค่ะ
อืม
เป็นหัวหน้าคน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นความโชคร้ายของลูกน้อง
อืม
ที่ได้หัวหน้าที่ขาดประสบการณ์
อยากจะถามคุณสมโพชน์แล้วกันว่าคุณสมโพชน์คิดยังไงเกี่ยวกับหัวใจหลักในการเป็นผู้บริหารที่จะทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้
อืม
และเช่นเคยทุกสัปดาห์นะคะเราจะมาร่วมสนุกกับทางรายการง่ายๆเลยค่ะเพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพิมพ์คำว่า Biz Owner นะคะและส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้รับไปเลย
กระติกเก็บความร้อนค่ะจำนวนห้ารางวัลนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคุณกบ้
อุ
ค่ะ
ยของดีแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะส่งกันเข้ามากันค่ะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
ดรหมีช่วยคุณพ่อของน้องเกลหายไวๆนะคะ
ทุกคนหวังที่จะให้คนที่รักหายป่วยแต่อาจถูกจำกัดด้วยค่ารักษาที่นับวันยิ่งสูงขึ้นตามเทคโนโลยี
ใหม่ เอ ไอ เอ เอช เอ็น เอส Plus Go ประกันสุขภาพที่เหมาจ่ายค่ารักษาตามจริง สูงสุดถึง ห้า ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ
มิติใหม่ของประกันสุขภาพ เอ ไอ เอ เอช แอนด์ เอส Plus Gold ติดต่อตัวแทน เอ ไอ เอ หรือโทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง เอ ไอ เอ เข้าใจชีวิตเข้าใจคุณ
สนับสนุนโดยบริษัทอลิอันซ์อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน
วีบลิงกี้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย วีบลิงกี้
หัวใจหลักในการเป็นผู้บริหารที่จะทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้
อืม
ผมผมผมคิดว่าเรื่องของความจริงใจที่เราจะต้องมีกับลูกน้องกับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีมงานและต้องมีความจริงใจกับบริษัทด้วยจิตวิญญาณผมเนี่ยแม้ผมจะเป็นลูกจ้างลูกน้องลูกจ้างของเฒ่าแก่แต่เราจะมีความรู้สึกว่าเรามีจิตวิญญาณของความเป็นเฒ่าแก่คิดแทนเจ้าของการที่พอเราทำธุรกิจเนี่ยแล้วเรามีความใส่ใจของความเป็นเจ้าของเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะคิดแทนบริษัทเราอะไรควรประหยัดอะไรควรจะใช้
ค่ะ
อะไรควรจะทำและอะไรควรไม่ควรจะท
ค่ะค่ะ
อืม
ำผู้บริหารระดับสูงของญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ใหญ่สุด
ค่ะ
ที่เจอผมผมถามว่ามีอะไรจะให้คำแนะนำก็ไม่มีอะไรต้องแนะนำคุณเลยนะ
อืม
มีอย่างเดียวคือแนะนำว่าคุณต้องดูแลสุขภาพให้ดี
อ๋อแค่นั้นค่ะ
มืออาชีพสุดๆน่ะ ประกันในวันนี้กับประกันในอดีตแตกต่างกันยังไงคะ
เมื่อก่อนที่พอจะขายประกันได้นี่คุยกันน้ำไหลไฟดับ
คนยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยเป็นหลายรอบแล้วก็ยังไม่ตัดสินใจ
คุยกันหลายวัน
ค่ะ
ซื้อ
แล้ว
อืม
อาไม่สนใจ
ก็ยังตัดยังไม่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าในอดีตเนี่ยดอกเบี้ยมันสูง
ค่ะ
อืม
อืม
สักประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเงินฝากอะใช่ไหมฮะ
โอ้โฮ
ค่ะ
อืม
คนก็มองเฮ้ยฝากธนาคารดีกว่าดอกเบี้ยดีกว่าเราก็ต้องไปเปลี่ยนความคิดเขาปรับวิธีการคิดเขาว่าเออประกันชีวิตมันเป็นยังไงอะไร
อืม
ค่ะ
ต่างๆแต่ก็โอเคมันก็เป็นบททดสอบความ
ค่ะ
ค่ะ
อดทนของเราว่าเราได้ผ่านสิ่งเหล่านั้นมาตลาดเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยลดลงเงินฝากไม่ใช่ที่พึ่งของคนฝากเงินละคนก็เริ่มมองงั้นเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อืม
นะก็ประกันมันก็เริ่มมีโอกาสมากขึ้นประกันไม่ได้บอกลงทุนแล้วได้มากกว่าเพียง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าประกันก็เป็นส่วนหนึ่งในการลงทุน
อืม
ที่ให้ผลตอบแทนแล้วก็เพราะมันได้รับการคุ้มครองเพิ่มขึ้นทั้ง
อา
อืม
ประกันชีวิตประกันสุขภาพไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งฝากเงินไปก็ดอกเบี้ยก็นิดๆหน่อยๆก็ไม่ไม่คุ้มกัน
ค่ะ
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นกำไรชีวิตด้วยอา
ถ้า ใช่ ถ้าอย่างงั้นเหตุผลของคนเดี๋ยวนี้ที่เขาทำประกัน
ประกันชีวิตวันนี้ตลาดเปลี่ยน
ค่ะ
นะสังเกตนะครับคุณจะพบว่าเริ่มมีคนพูดเรื่องผู้สูงอายุคุณกบคุณนุกจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยอะไรก็เกษียณคนสูงอายุผมเปลี่ยนตลาดนี้มา
ค่ะ ใช่
สี่ห้า ปีแล้วนะผมเป็นผู้บุกเบิกที่นำเรื่องพวกนี้มาพูดในสังคมตั้งแต่ประมาณห้าปีที่แล้วว่า
ค่ะ อืม
สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งคนไทยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยมองเรื่องการเกษียณอายุเลย
ค่ะ
ทุกคนมีความรู้สึกว่าแก่ตัวมาให้ลูกหลานเลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ลืมคิดไปว่าแล้วคุณจะอยู่กับมันยังไงในโลกใบนี้ในอนาคตถ้าคุณไม่มีเงิน
อืม
อืม
จริง
สโลแกนที่ผมพูดการมีอายุยืนคือความเสี่ยง
อืม
อืม
สาเหตุสำคัญก็คือว่าประกันชีวิตก็คือประกันว่าถ้าคุณตายจะมีการจ่ายเงินให้แต่นั่นหมายความว่าในหนึ่งร้อยคนจะมีคนเสียชีวิตประมาณสักห้าหกคนตามสถิตินะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เก้าสิบกว่าคนที่ไม่เสียชีวิตเนี่ยถามว่าเขาจะอยู่ยังไง
อืม
เราพบอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะมีคนไทยที่มีอายุเกินหกสิบปีประมาณสิบห้าล้านคน
ค่ะ
โอ้โฮตัวเลขไม่น้อยเลย
อืม ใช
เยอะมาก
่
นะครับเป็นประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผู้สูงอายุคือจะมีเยอะเพิ่มมากขึ้น่
ใช
ใช่เพราะสังคมปัจจุบันนี้แต่ละครอบครัวก็จะมีลูกน้อยลง
ค่ะ อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
า
มีลูกน้อยลงคนอายุยืนขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะเด็กเกิดใหม่น้อยลง
ค่ะ
อืม
ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยในอนาคตจะมีภาระเลี้ยงดูผู้สูงอายุโดยไม่รู้ตัว
จริง
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดผู้สูงอายุไม่มีการเตรียมตัวเองไว้ให้เพียงพอฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามบอกคนของผมให้ไปถามประชาชนคนทั่วไปว่าเขามีหน้าที่ต้องไปถามว่าคุณกบคิดว่าตอนที่เกษียณเนี่ย
ค่ะ
คุณกบควรจะมีการสำรองเงินไว้ใช้เดือนละสักเท่าไหร่ครับ
คิดไม่ออก จริงๆเคยเคยมีคนถามเหมือนกันนะคะก็พยายามนั่งคิดคือปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่
ค่ะ <chuckles>
ถ้าแก่เฒ่าน่าจะต้องใช้เยอะกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งค่ารักษาพยาบาล
แก่ไปแล้วอืม ถูกต้อง
เตรียมตัวสำหรับการ
เจ็บป่วย
อืม
อ่า
อ
รักษา
ยัง
า
คุณกบอาจจะว่าสักห้าหมื่นแล้วกันสมมตินะ
อืม
ค่ะ
คุณนุ๊กคิดว่าเท่าไหร่ครับก็คงไม่ต่างอะไรกัน
ค่ะ
เพราะค่าใช้จ่ายครัวเรือนเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานสถิติแห่งชาติสำรวจแล้วกรุงเทพเมื่อปีห้าสองต้องมีเดือนละสามหมื่นวันนี้เราใช้ร้อยหนึ่งเกษียณอาจจะใช้เหลือเจ็ดสิบอะไรก็ตามเนี่ยวันนี้เราต้องให้คนไทยเข้าใจก่อนว่าคุณต้องเตรียมตัวคุณเองให้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับการเกษียณอายุในอนาคต
ค่ะ
เพราะตอนที่คุณเกษียณแล้วเนี่ยคุณคาดหวังไม่ได้เลยว่าลูกจะเลี้ยงหรือเปล่า
อาบางคนหวังพึ่งลูกนะ
ค่ะจริง เออ
ว่าเดี๋ยวลูกจะต้องเลี้ยงนะ
เออ
ลูกรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวเอง ก็ยังโดน <unintelligible> เรา
ถามเถอะจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยอายุสักหกสิบไปแล้วลูกยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ค่ะ
<chuckles>
อะนะอาจจะเป็นภาระพ่อแม่อยู่เลย
จริง ใช่ค่ะ
ยังต้องเลี้ยงลูกอยู่เลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่
<laughs> ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่
แทนที่ลูกจะเลี้ยง
สังคมไทยเนี่ยจึงเป็นสังคมที่ถูกถูกปลูกฝังเรื่องการใช้เงิน
ค่ะ
มาโดยตลอดโครงการนั้นโครงการนี้ใช้เงินทั้งนั้นแต่ไม่มีโครงการของภาครัฐในเรื่องของการออมเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมเองเนี่ยพยายามรณรงค์เรื่องพวกนี้อยู่นะครับว่าคนไทยต้องหันมาออมเงินเพื่อเตรียมตัวสำหรับการรับมือกับการเกษียณอายุในอนาคตได้แล้ว
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยการมีอายุยืนของเขาคือความเสี่ยงของตัวเขาเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมจริง
ครับ แล้วใครจะรับผิดชอบ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อย่างอย่างกบกับดรนุกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยควรจะเริ่มออมเงินออมเงินในหลักเท่าไหร่ต่อเดือน
ผมผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างดรนุกกับคุณกบเนี่ย
ค่ะ
ด้วยวัยอายุขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้เงินมากสิบกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้พอ
โอ้โฮ
ค่ะอา
แต่พอคนอายุมากขึ้นอาจจะต้องใช้ถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์พอคนอายุสี่ห้าสิบอาจจะต้องใช้ถึงสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เพื่อเตรียมการสำหรับหลังการเกษียณ
ค่ะ อืม โอ้โฮ คุณสมพลเริ่มมองหน้ากันว่า
ก็อายุยังไม่เยอะไง
อ๋
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหม
อตะกี้ตีความหมายผิดนะ
อ่า คือในเมื่ออายุเรายังไม่เยอะเนี่ยถ้าอายุยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็สักประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ออม
อืม
ที่เราจะกันเอาไว้
อ๋อโอเค
อืม
กันเอาไว้
อืม
ญี่ปุ่นเขาจะมีระเบียบการออมเงินมาก
ก็หักเลย
คือแล้วแต่รายได้ของแต่ละคนด้วย
นะครับ
ใช่
ใช่ด้วยกันครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้ามีรายได้น้อยก็การออมก็อาจจะน้อยนิดหนึ่ง
ค่ะ
มีอะไรก็ปรึกษาตัวแทนโตเกียวมารีนได้นะครับ
เออด้วยความยินดีค่ะ
อาได้ ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
<chuckles> คราวนี้ถามถึงจุดเด่นเลยค่ะ โตเกียวมารีนมีจุดเด่น
ก็
อย่างไรเรื่องของการเกษียณ
วันนี้เนี่ย จากการที่เราเนี่ยบุกเบิกเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ pension มาผมจัดงาน Mini Money Expo
อืม ค่ะ
ผมไปร่วมงาน Money Expo ผมเป็นคนเดียวของวงการประกันชีวิตที่ไป present ในงาน Money Expo การมีอายุยืนคือความเสี่ยงนะ
อืม
อืม
เมื่อคนเราเนี่ยอายุมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะรายได้มันชะลอลง
อืม
ค่ะ
แต่ทำยังไงอ่ะเมื่ออายุเรามากขึ้นแต่รายได้เราไม่ชะลอลงและเรามีวิธีการป้องกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นบริษัทเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องคนเกษียณอายุและในขณะเดียวกันเนี่ยต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเราเป็นเจ้าตำรับ
อา ค่ะ
นะคนญี่ปุ่นเกษียณตอนนี้อยู่เชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มากกว่า หกพัน คนนะ
อืม
นะดรนุกทราบไหม
อืม ไม่ทราบเลยค่ะ
เชียงใหม่เป็นแหล่งที่คนญี่ปุ่นไปอยู่มากกว่า หกพัน คน
อืม
โอ้โฮ
เขาจะมีเงินที่ได้จากการเกษียณเดือนละประมาณแสนหนึ่งขึ้นไป
อื
ค่ะ
นะครับเชียงใหม่เชียงรายเขาไปอยู่ในหลายสถานที่ในโลกนี้
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเขามีการวางแผนว่าเกษียณปั๊บเขามีเงินใช้เดือนหนึ่งนับแสนบาท
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นการที่เขามีเงินใช้นับแสนบาทต่อเดือนเนี่ยก็จะทำให้เขาไปอยู่ในประเทศที่สามารถใช้เงินก้อนนี้อย่างมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
แสนบาทอยู่ญี่ปุ่นอาจจะอยู่ยากแต่
อืม
ค่าครองชีพสูง
พอมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมสบายเ
ค่ะ
อา
ขาบอกออกรอบตีกอล์ฟอาทิตย์ละสาม
อืมจริง
ใช
วัน
ๆ ค่ะ
่
ไปทานอาหาร
ค่ะ
ตอนเย็นกินเบียร์สักสามสี่ขวดแต่อยู่ญี่ปุ่นทำไม่ได้ตีกอล์ฟไม่ได้
ค่ะ เออจริง จริงค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมนั่นคือ การที่เขาเตรียมตัว
อืม
สำหรับการเกษียณอายุแต่คนไทยไม่ได้เตรียมเลย
จริง
ไม่ได้เตรียมตัวเลย
แถมยังเป็นหนี้ด้วย
นะ
ใช่
ก็เหมือนกับคนไทยเราเนี่ยชอบคิดว่า
ค่ะ
อะไรที่จะได้สิทธิ์ใช่ไหมได้สิทธิ์เรื่องรถคันแรก
ค่ะ
ค่ะ
อา
แสนหนึ่งฉันก็กลัวเสียสิทธิ์ว่าแล้วก็ซื้อสักล้านกว่าคัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าต้องจ่ายค่างวดจ่ายค่า
ไม่ไหว
ค่ะ
น้ำมันจ่ายค่าประกันตัวเองแทบไม่มีจะกินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ จริง
เพราะเอาเพราะรถเอาไปกินหมด
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่ผมบอกนะว่าอะไรก็ตามคนไทยมองเรื่องของการใช้เงินวันนี้
อืม
แต่ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตว่าเขาจะอยู่ยังไงกับสังคมในอนาคต
ค่ะ
อืม
นะครับนี่นี่คือสิ่งที่น่ากังวล
ค่ะ
ค่ะ
เตรียมตัวละเดี๋ยวโทรศัพท์รุ่นใหม่จะออกละ
อา
<chuckles> จริง
อ่าเดี๋ยวอันนั้นจะ
ๆเปลี่ยนแล้ว
จะซื้อตรงไหนอันไหนดีซื้ออะไรดี
คือจะใช้เงินอย่างเดียว
ใ
อา
อ่ะ
ช่ ๆ
มันเลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ผมไปจัดกิจกรรมเนี่ยแล้วลูกค้าตอบรับเนี่ยวันนี้ลูกค้าเราตอบรับเยอะมากนะครับค่าเฉลี่ยกรมธรรม์เราสูงมากหลายหลายคนเนี่ยคุณหมอเนี่ยบอกต้องการมีเงินใช้เดือนละแสนบาทหลังเกษียณโอเคเราจัดให้
ค่ะ อืม
อืม
เรามีแผนให้เลยทุกอย่างเป็นการการันตีทั้งหมด
อืม
อืม
นะครับ
อืม
หรือลูกค้าที่ซื้อประกันชำระเบี้ยประกันกันเป็นล้านบาทต่อปีห้าล้านบาทสิบล้านบาทเรามีหมด
ค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะเขามองว่าแผนที่ทำเนี่ยได้จริงๆ
อืม
อืม
ดังนั้นการจะซื้อกรมธรรม์กับบริษัทที่จะมารับรองอนาคตหลังเกษียณของเราอีกสามสิบปีเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องไปดูอีกประวัติบริษัทเป็นยังไง
อืม
จริง
โตเกียวมารีนเราอายุหนึ่งร้อยสี่สิบปีแล้วนะ
ค่ะ
อืม
อ่าตอนเกิดน้ำท่วมที่กรุงเทพท่วมใหญ่เมื่อปีเอ่อหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับน้ำท่วมครั้งนั้นสามแสนล้านความเสียหาย
ค่ะ
อืม
โตเกียวมารีนบริษัทเดียวจ่ายไป แปดหมื่นสองพัน ล้านนะครับจ่ายโรงงานฮอนด้าโรงเดียวเนี่ย
อืม สูงมาก
สองหมื่น กว่าล้านปีเดียวกันนั้นต้นปีสึนามิที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
จ่ายค่าเสียหายให้กับลูกค้า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าราย
อืม
มูลค่า สี่แสนล้าน
โอ้โฮ
เนี่ยครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เราเราอยากจะวางแผนอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องวางแผนกับ
ความมั่นคง
บริษัทซึ่งให้ความมั่นใจว่าเฮ้ยถึงฉันตอนฉันเกษียณมาเนี่ยฉันต้องได้เงินแน่นอนนะคือหลักการลงทุนต่างๆเหล่านั้นต้องไม่มีความเสี่ยงละ
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ไปเอาสินค้าลงทุนอะไรต่างๆมาแล้วบอกว่าอันนี้เป็นสินค้าวางแผนเกษียณ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดตอนหุ้นมันตกทำไงตอนนั้นมันเกิดความผันผวนเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
ถ้าคุณกบบอกว่าต้องการมี ห้าหมื่น ณวันนั้น
อืม
ค่ะ
คุณต้องได้ ห้าหมื่น
อืม
ไม่ใช่ได้สามหมื่นห้าพัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อันนี้จริง
ค่ะ
มัน
<chuckles> จริง
มันมันผิดมันผิด
จริง มันผิด
ถูก
นะด็อกเตอร์ก็บอกว่าต้องการมีแสนหนึ่งก็ต้องได้แสนหนึ่ง
อือ ก็ต้องแสนหนึ่งใช่
ต้องไม่ใช่ได้แปดหมื่น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะบริษัทบอกว่าอ๋อไปลงทุนแล้วมันอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นผมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยกำลังเริ่มปรับตัว
ค่ะ
นะครับแล้วผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อสารกับสังคมเอ่อคนไทยควรจะต้องเตรียมตัวเองนะครับ
ค่ะ
จากการที่ผมอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยเราก็พยายามจะมองว่า ธุรกิจประกันชีวิตมีความจำเป็นกับสังคมไทยยังไง
ค่ะ
ค่ะ
และผมยอมรับเลยว่ามีความจำเป็นจริงๆ
จริง
ปีหน้าการค้ำประกันเงินฝากจะเหลือหนึ่งล้านบาทแล้ว
อืม
อืม จริงค่ะอืมล้าน
ตอนนี้เหลือยี่สิบห้าล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
ประชาชนที่มีเงินก็ต้องกระจายเงินป้องกันความเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะให้เงินมันไปอยู่ในธนาคารส่วนหนึ่งให้ไปอยู่ในสถาบันอื่นๆเพื่อจะได้
อืม
ใช่
เกิดการกระจายตัวไปเพราะในอนาคต
คนบางคนไม่อยากไม่อยากเผชิญกับความเสี่ยงคือไม่ชอบเสี่ยงเลย
ถูกต้องอืม
คือพออายุมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันเสี่ยงไม่ได้ครับ
อืม
คนหลายคนที่อายุมากแล้วเกษียณแล้วได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อา ค่ะ
ไปลงทุน
อืม
ค่ะ
ไปลูกหลานลงทุน
ค่ะ
พอเจ๊งเนี่ยจบทั้งชีวิตเลย
จบเลยอืม
อืมจริง
ชีวิตเศร้านะครับบางคนเศร้าเพราะใช้เงินไม่หมดนะ
ค่ะ อืม
บางคนมันสลดเพราะเงินหมดแล้วยังไม่ตายนี่แหละ
อืม <laughs> อันนี้ขอเป็นอย่างแรกดีกว่าไหม
เออ สโลแกนโดนใจมากๆ
<laughs> จริง
ถ้าถามถึงลูกค้า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าของโตเกียวมารินณปัจจุบันตอนนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างมีมากน้อยขนาดไหนแล้วก็
ค่ะ
ลูกค้าอายุเท่าไหร่
คือ
ที่ซื้อประกันภัยของเรามากที่สุด
เรื่องราวของคุณสมโพชน์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม สัปดาห์หน้าเราจะมาสนทนากันต่อถึงกลยุทธ์แห่งความสำเร็จของอัศวินแห่งวงการประกันชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นห้ามพลาดค่ะ
ที่สำคัญที่ผมจะบอกกับลูกน้องทีมงานเสมอว่า สิ่งสำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตก็คือมนุษยสัมพันธ์สำคัญที่สุด
ในปัจจุบันสภาวะสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไป สิ่งแวดล้อมก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน ผู้คนมีการเร่งรีบในการใช้ชีวิตฝุ่นต่างๆ อยู่ในสังคมเมืองมากมาย ผู้คนมีโรคประจำตัวที่เป็นกันมากขึ้น ได้แก่โรคภูมิแพ้ โรคภูมิแพ้ ผู้ป่วยมักจะมีอาการตามแต่อวัยวะที่เป็น ถ้าเป็นที่จมูก ผู้ป่วยจะมีอาการคัดจมูก น้ำมูก หายใจลำบาก ถ้าเป็นที่บริเวณปอด ผู้ป่วยจะมีการหายใจยาก เกิดอาการหอบเกิดขึ้น ถ้าเป็นที่ผิวหนัง ผู้ป่วยจะมีอาการผื่นคันที่บริเวณผิวหนัง บางครั้งอาจจะคันมากจนไม่สามารถอยู่ในชีวิตประจำวันปกติได้ อาการภูมิแพ้เกิดขึ้นได้หลากหลาย ตามแต่ชนิดของแต่ละบุคคล ตามปัจจัยเสี่ยงที่แต่ละบุคคลได้รับการกระตุ้น อาการที่ผู้ป่วยมักจะมาหาแพทย์หูคอจมูก คือเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแพ้ได้บ่อย ได้แก่ไรฝุ่น ไรฝุ่นอยู่ตามผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเครื่องนอน เป็นสิ่งมีชีวิตที่กระตุ้นให้เกิดการระคายเคือง ปัจจัยของไรฝุ่นที่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง ได้แก่อุจจาระของไรฝุ่น เครื่องนอนที่สามารถกันไรฝุ่นได้ อาจช่วยผู้ป่วยให้ลดอาการของอาการภูมิแพ้ได้ แต่การหลีกเลี่ยงปัจจัยตัวกระตุ้นนั้นไม่เพียงพอ บางครั้งต้องอาศัยปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น การใช้ยารักษาภูมิแพ้ การได้ยาพ่นเพื่อลดอาการบวม การฉีดวัคซีนรักษาภูมิแพ้ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำให้ผู้ป่วยลดอาการภูมิแพ้ได้
นะครับแล้วผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อสารกับสังคมเอ่อคนไทยควรจะต้องเตรียมตัวเองนะครับจากการที่ผมอยู่ในวงการนี้มานานเนี่ยเราก็พยายามจะมองว่า ธุรกิจประกันชีวิตมีความจำเป็นกับสังคมไทยยังไง
ค่ะ
และผมยอมรับเลยว่ามีความจำเป็นจริงๆ
พี่ใช้แอป K-Mobile Banking Plus ยัง
มันดียังไง
โหลดดิ
โอ้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่าย ยิ่งโอน เติม จ่าย ความพิเศษยิ่งเยอะ ลองดู
ว้าว ง่ายอ่ะ
ง่าย ได้สิทธิพิเศษง่ายๆ แค่โอน เติม จ่าย ด้วยแอป K-Mobile Banking Plus โหลดเลย ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย